อย่าเรียกว่าข้าว10 ปีฮะ ให้เรียกว่าข้าวที่กระทรวงเกษตรส่งมาว้า <laughs> นะครับขนาด อะไรอะด็อกเตอร์หมอนะที่ตรวจเรื่องข้าวเนี่ยนะครับเขายังไม่กล้า confirm เลยเอ้ยว่ามันเป็นข้าว10 ปีเปล่าวะ นะเขาบอกว่าเป็นข้าวที่กระทรวงส่งมาไม่ยืนยันครับผมเพราะว่าผมไม่สามารถตรวจอายุข้าวได้ <laughs> เป็นไงล่ะนะ นะก็เรียกว่ามีพิรุธ นะครับ ถ้าอะไรเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันข้าว10 ปีจริงเขาก็ต้องบอกดิว่ามันข้าว10 ปีจริงเพราะอะไรครับเพราะสารอาหารมันยังอยู่ครบเลย นะ ตรวจไม่พบกันเนี่ยเอาข้าวที่ไหนมาตรวจก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบครับข้าว10 ปีจริงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ <laughs> นะ ข้าวไม่รู้กี่ปีแต่สภาพโอ้ทำไมมัน ข้าวที่หุงไอตอนที่ภูมิธรรมไปตรวจอะนะทำไมมันเหลืองๆวะแต่ข้าวที่ส่งมาตรวจขาวจั๊วะท่านผู้ชม มันดูลักษณะมันไม่เหมือนกันเลยนะ โอ้ก็ไม่รู้ว่ายัดไส้เอาข้าวอะไรมาให้เขาตรวจหรือเปล่า นะครับ ก็แล้วทำไมไม่ทำให้มัน ชัดเจนไปล่ะก็ทำไมไม่ทำให้มันยืนยันชัดเจนอ๋อนี่แหละข้าว10 ปีตรวจแล้วไม่เจอ ก็ไปเอามาเลยนะครับไปเอามาเลยจากโกดังข้าวอ่ะนะ ไปเอากระสอบที่มันแบบผุๆพังๆอ่ะ นะกระสอบที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก่าๆหน่อยอ่ะนะ นั่นแหละมันน่าจะ10 ปีแหละ นะครับที่มันเหลืองๆอ่ะเอาข้าวที่มันเหลืองๆอ่ะนะ นั่นแหละมาตรวจแต่นี่ข้าวอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมว่า ตรวจไปบอกไม่เจอแม่ มันไม่ค่อยจะน่าไว้ใจเท่าไหร่มี นะ มีท่านผู้ชมคนไหนเชื่อบ้างครับว่าไอ้ข้าวที่มาตรวจเนี่ย นะเป็นข้าว10 ปี นะ มันมีพิรุธไปหมดทำอะไรก็มีพิรุธไปหมด <laughs> นะครับ เอา นะ ข้าวก็ไม่รู้ว่าข้าวอะไรนะแต่เตรียมประมูลแล้วล่ะตอนนี้ นะครับถ้าประมูลไปแล้วมีปัญหาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไม่ใช่ประมูลไปแล้วแบบอ้าว อะไรนะข้าว มีเชื้อไว้อะไรเชื้ออัลฟาท็อกซินคนกินปรากฏโอ้โหเป็นโรคตายอะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาวแอฟริกานี่เขาจะกล้ากินหรือเปล่า นะครับแม่ โอ้โหจะไปบุกบูให้คนแอฟริกา นะถ้าเกิดว่าเขาป่วยเป็นอะไรขึ้นมานี่ทำไง นะ นะครับ เดี๋ยวก็แถไถไปเรื่อยนะคนพวกนี้ นะไม่ได้ แม่ น่ากลัวจริงนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสารก็นะครับแต่มันข้าว10 ปีแล้วมันจะเหลือคุณประโยชน์อะไรเปล่าวะ ใช่ไหม เพราะปกติข้าวธรรมดาเนี่ยวันเขาจะมีวันหมดอายุอยู่แค่1 ปี ข้าวตามกระสอบที่เขาขายกันอยู่ในห้างนะครับก็จะมีวันหมดอายุอยู่ ขนาดนะ นั้นก็ยังมีวันหมดอายุแต่ข้าวนี้10 ปีหมดอายุ10 รอบ <laughs> นะครับเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ที่สัตว์ก็ยัง ไม่รู้จะกินหรือเปล่า นะ เอาไปให้หมาเหมอกินไม่รู้หมามันยังจะกินหรือเปล่าแต่จริงๆนะเขาก็มีคลิปนักข่าวไปเอาข้าวไม่ถึง10 ปีเอาข้าว5 ปีอ่ะ มากินมาดมอยู่เขาก็ยังกินไม่ได้เลยนี่ข้าว10 ปี มันบอกสารอาหารครบแม่ นะ เป็นไปได้ยังไง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ